วัยรุ่นกดสิวผิวโกลว์ เติมวิตามินหลังทำ Relex Smile ได้เลยไหม การเป็นวัยรุ่นนี่มันจะต้องเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพอหลังทำสมายวัยรุ่นก็สงสัยว่าเมื่อไหร่หนูจะไปกดสิวได้ เมื่อไหร่หนูจะไปทำเลเซอร์ได้ และเมื่อไหร่หนูจะไปฉีดวิตามินได้นะคะ ซึ่งการฉีดวิตามินนี้สามารถทำได้เลย เพราะว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับบริเวณหน้าหรือตานะคะ แต่ในการที่เราจะไปกดสิวที่บริเวณใบหน้านั้นเนี่ยเราต้องระวังน้ำเข้าตา ซึ่งก็ใช้เวลา ห้า วัน พอหลังจากทำสมายเป็นวันที่หกเนี่ยแล้วมาตรวจแล้วแผลดีไม่มีปัญหาใดๆนั้น ก็สามารถที่จะไปทำการกดสิวและยิงเลเซอร์ได้ เพราะวันที่หกหลังทำถ้าแผลดีไม่มีการติดเชื้อไม่มีปัญหาใดๆนะคะ น้ำก็เข้าตาได้นะคะ เพราะฉะนั้นวัยรุ่นไม่ต้องกลัวค่ะ ความงดงามของวัยรุ่นต้องมีเสมอค่ะ และเราก็รู้ว่า beauty routine ต่างๆนั้นทำได้ไวค่ะ ด้วยความที่ Relex Smile เป็นแผลเล็ก การฟื้นตัวจึงเร็วนะ เพราะฉะนั้นหลังวันที่หก ถ้าแผลที่ตาเรียบร้อยดี เราสามารถไปกดสิว ไปยิงเลเซอร์ได้เลย ส่วนการฉีดวิตามินทำได้ตั้งแต่ day one หลังทำเลย เพราะว่าไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับตานะคะ หากคุณสนใจความรู้เกี่ยวกับการทำ Relex Smile เราสามารถที่จะติดต่อมาทางเพจนี้ได้นะคะ ดร.ตุลยา Community เสิร์ฟความรู้เกี่ยวกับการรักษาสายตาให้คุณตรงนี้ทางนี้ค่ะ